ฟาร์มเห็ดบ้านหัวน้ำโฮมสเตย์อำเภอปัวจังหวัดน่าน เก็บตกความทรงจำจากทริปปิดเทอมพฤศจิกา หกสาม สิ้นปีที่แล้วช่วง Covid-19 ยังไม่ระบาดมาก ได้มีโอกาสไปเที่ยวช่วงปิดเทอม แล้วก็ไม่ได้ไปเที่ยวอีกเลยจากครั้งนั้นสำหรับช่วงนี้ก็เริ่มเป็นปลายฝนต้นหนาว ถ้าได้ไปเที่ยวนาก็คงยังมีความสวยงามอยู่บ้าง บางแปลงอาจจะมีการเก็บเกี่ยวไปบ้างแล้ว แต่ต้องลองไปเที่ยวชมดูนะครับ วันนี้ก็เลยนำบรรยากาศคร่าวๆมาให้ชม
Okay.
สำหรับฟาร์มเห็ดบ้านหัวน้ำหรือบ้านผาเกาะน้ำกูนตั้งอยู่ที่อำเภอปัวจังหวัดน่านก็เป็นหนึ่งสถานที่พักที่เหมาะไปสู่บรรยากาศโอโซนมองวิวทุ่งนากว้างบนเขาได้แบบเต็มอิ่ม จากหน้าที่พักในบรรยากาศแบบส่วนตัว นอกจากนี้ก็ยังเปิดให้บริการเป็นร้านอาหารอีกเมนูส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปทางเมนูเห็ดทั้งหลาย เนื่องจากที่นี่คือฟาร์มเห็ดที่ผลิตเชื้อเห็ดที่ทันสมัยแล้วก็ใหญ่แล้วก็ครบวงจรที่สุดของอำเภอปัวแล้วก็ของจังหวัดน่านเลยมีการนำพวกเห็ดต่างๆมาเป็นส่วนประกอบของเมนูอาหารสารพัดเมนูเห็ดอย่างเช่นพวกฟิซซ่าแสนอร่อยก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ขึ้นชื่อของที่นี่ อีกทั้งยังมีกาแฟสดให้นั่งดื่มพร้อมจุดถ่ายรูปสวยๆภายในทั้งบริเวณระเบียงชมวิวสระน้ำตกจำลองแล้วก็โซนร้านอาหารที่มีมุมสวยให้ถ่ายรูปหลายที่ อาหารก็ค่อนข้างจะอร่อยนะครับราคาไม่แพงนักเที่ยวสามารถมาแวะพักผ่อนชมวิวทานอาหารกันได้ บางครั้งถ้าเกิดลูกค้าเยอะๆก็ต้องรอคิวโต๊ะว่างกันเลยทีเดียวครับ สำหรับฟาร์มเห็ดบ้านหัวน้ำห่างจากตัวอำเภอประมาณสิบนาทีซึ่งถือว่าไม่ไกลมากเส้นทางเข้าไปยังฟาร์มเห็ดในช่วงฤดูทำนาเราก็ได้เห็นทุ่งนาอันเขียวขจีตลอดทางซึ่งถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของอำเภอปัวที่เราสามารถเห็นภาพแบบนี้จนชินตา และยังมีจุดถ่ายรูปชมวิวสวยๆอีกหนึ่งที่นะครับก็คือวังศิลาแลงที่อยู่ใกล้ๆกันเป็นธารน้ำที่ไหลตามช่องเขาที่สวย ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ ถ้าชอบผลงานฝากกดถูกใจแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่จะติดตามผลงานชิ้นต่อไปของผม ขอบคุณมากนะครับ